เอาดิ เอาอะไรอะ อยากให้กูมีอะไรกันอยากให้กูมีอะไรกัน
มีเมีย
มีห้า มีเวลาเริ่มมาแล้ว
Now pass it to my bro, let's go.
ฟ้า ฟ้า ฟ้าไม่หัน
เออ
ทุกคนหันหมดยกเว้นฟ้า ว้าว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเปิดคลิปแบบมืดๆนิดนึงนะครับคลิปในวันนี้นะครับเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายๆคือเมื่อวานผมบอกเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกเสียดายที่ผมไม่ได้เอากล้องไปถ่ายคลิปคลิปหนึ่งในเหตุการณ์ของเมื่อวานแต่ว่าผมจะเอามาเล่าวันนี้แล้วในเมื่อวันนี้เพื่อนก็คุยงานกันพอดีด้วยมันเป็นคลิปเกี่ยวกับของการทำงานในคณะของผมอะเออแล้วไหนๆเพื่อนก็คุยงานกันพอดีแล้วแบบเฮ้ยเราก็ลองแบบว่าอยากรู้ว่าสาขาอื่นที่ไม่ใช่สาขาที่ผมเรียนเนี่ยเขางานประเภทไหนคุยอะไรกันแล้วแบบอยากมาดูเฉยๆอยากมาแจมเอาง่ายคิดถึงเพื่อนครับเหงามากเลยครับผมเรียนคนเดียวครับผมเหงาเหงาเพื่อนเรียนด้วยกันแบบสองคนบ้างสามคนบ้างส่วนใหญ่คนเขาก็เรียนด้วยกันกันหมดอ่ะนี่ผมมาแยกเรียนคนเดียวอ่ะเศร้าชิบหายเลยเอาว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาเพื่อนนะครับเพราะว่าผมคิดถึงมันแล้วเว้ย เบอร์จัดเลย เฮ้ยความบังเอิญมีในโลกเว้ยทุกคนวันนี้ผมมาหาคิงใช่ไหม feel เดิมคือผมต้องยืนรอเพื่อนเว้ยคือคือคือมันต้องมีคนลงมารับเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับนี่ความบังเอิญไหมทุกคนนี่คือน้องที่เขารู้จักผมแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่ตึกเดียวกับพี่คิงและอยู่ชั้นเดียวกับพี่คิงพอดีไอ้ง่ายๆลิฟต์มันขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกันเนี่ยบังเอิญเพื่อนไม่ต้องลงมารับเลยเคยเจอไอ้คิงบ้างไหม
เคยครับเจอบ่อย
โอเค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  ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ครับผม
เรามาดูกันว่าผมยังจำรหัสห้องมันได้อยู่หรือเปล่านะฮะห้องมันน่าจะเป็น ห้องนี้นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้แต่ผมจะจำรหัสได้ไหมผมมาดูกันนะ
เปิดเข้ามา
เจ้าของห้องกลับไปแล้ว
เออง่ายดีว่ะง่ายดีว่ะเนอะ
มามาเองเลย
ง่ายเลย
โคตรบังเอิญอ่ะน้องเข้าข้างในไหมครับเข้าครับเอาพี่เข้าไปได้ไหมได้ครับอยู่ตึกเอป่ะอยู่ครับอยู่ชั้นไหนฮะ
ชั้นเจ็ด
ชั้นเจ็ดครับเอาไปดิไปด้วยกันเลย
เอามาเลยมาเลย
โคตรตลกอะเมื่อกี้
คอมไม่ใช่คอม
ซีคอมซีคอมมึงว่างเปล่ามึงว่างฟังเรื่องราวของกูเมื่อวานป่ะเดี๋ยวรอรออาร์ตรอยโดมมาก่อนไหมรออาร์ตรอยโดมมาเดี๋ยวเล่าทีเดียวกูอยากเล่ามากเลยไอ้เหี้ย
วันนี้มาทำอะไรวะ
วันนี้มาดูพวกมึงทำงานว่ากูอยากรู้ว่าการทำงานของสาขาอื่นเป็นยังไงมันจะเหมือนกับที่กูไปรอ
อ๋อ
pitching ไหม
อันนี้คือเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของพวกเรา
ถูกต้องอันนี้กูอยากมาพูดคุยไง
ก็มาเมื่อวานพวกกูก็ขาจุ่มน้ำไปเลยคิดงานไปเลย
เออไอสัตว์คือเมื่อวานอ่าขอขอแชร์ว่ากูแบบคือตอนนี้มีอยู่สองงานเมื่อวานงานคิดบทหนังงานอ่ะอาจารย์ให้เวลาประมาณสองอาทิตย์ป่ะ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์มาคิดเอาวันสุดท้ายก่อนส่ง
ส่งเมื่อวานเหรอ
ส่งเมื่อวานไอ้ส่งวันนี้คิดเมื่อวาน
อ้าวแล้ว แล้วส่งไปยัง
ส่งมาแล้ววันนี้ present ไปแล้ว
แล้ววันนี้ก็คืองานหนึ่ง
วันนี้ก็คืออีกอันหนึ่ง
เย็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าคือคืออาจารย์ให้คิดบทหนังมาที่อยากทำเป็นอ่า midterm อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คิดบทหนังอะไรดีว่าปั่นๆนะเราต้องแบบหา conflict เล็กๆแต่ว่ายิ่งใหญ่
อืม
อะไรง่ายๆอะไรจอร์จว่าไป
ซื้อน้ำปลาให้แม่
จริงไหมเนี่ย
เออหนังเด็กไปซื้อน้ำปลาให้แม่แค่นั้นเลย เด็กจะไปซื้อน้ำปลาให้แม่แต่ระหว่างทางแบบถนนมันพังก็เลยไปลำบากจบแค่นั้นเลย
อ๋อง่ายๆเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่
เออ ง่ายๆแต่ยิ่งใหญ่
และไองานนั้นไอไอ midterm ที่มึงทำไงอาร์ตอันนั้นเป็นไงบ้าง visual visual
หายตัว
วิชวลอยากดูไหมล่ะ
visual กูขอดูทีลงมาแล้วไอ้เหี้ยอัพโหลดพรุ่งนี้
ดูไปแล้วเหรอ
<laughs> ดูไปแล้ว นี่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 
มีเหรอมีเหรอมีเหรอ
มันทำลงเครื่องกูเลยแหละเนี่ย final final
จบเออไปแล้วไปแล้ว
ไอ้อาร์ตนี่อะไรจอดอยู่เนี่ย แต่ประเด็นคืออาจารย์ว่าไง
จานไม่ได้ว่าจานยังไม่ตรวจมั้งจานไม่ตรวจ
เอ้ย <laughs> กูอยากรู้คอมเมนต์ที่ผายเลย อยากรู้มึงคิดอะไรอยู่ทำไมถึงทำอะไรแบบนั้นวะ
เออว่ะอยากรู้เหมือนกัน
มันเป็นจิตใต้สำนึกพี่จอนที่มันอยู่ลึก
คือ คือตอนกูขึ้นไปกูตกใจมากเลยนะว่ามึงทำอะไรกัน
คิดงานไม่ออกไอ้อาร์ตมันก็เลยเปิดไอ้คลิปผู้หญิงเต้นใหม่มาปุ๊บปุ๊บ
อ่า
เฮ้ยกูเอาเต้นดีกว่าไหม
แล้วก็ส่งเลยใจคนได้
มึงสังเกตไหมว่างานมันจะมาได้อะโดยที่เราไม่ต้องคิดเลยเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเราขอดูงานเพื่อนหน่อยดิเฮ้ยมีนารูโตะด้วยเฮ้ยไอ้นี่เท่ว่ะไอ้เท่
มีเสียงไหม
เฮ้ย นอ
เนี่ยอย่างเงี้ยสร้างสรรค์สร้างสรรค์ดีๆก็มีพี่จอนไม่ทำ
พี่จอนทำแบบไหนครับไหนขอดูหน่อยครับเพื่อ
พี่เจ้าทำแบบไหนอันนี้งานเพื่อนอันนี้งานเรา
เผื่อคนไม่ดูคลิปนั้นแล้วมาดูคลิปนี้เลย
รู้ไหมไฟล์คลิปชื่ออะไรจอนชอบ
จอน
โอ๊ยจริงมะ
จริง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 อยู่ในเครื่องพี่เลย
ไฟล์คลิปชื่อจอนชอบชื่อคลิปเขียนว่าไงจอนชอบ
จอนชอบเอามาลงเครื่องกู
เนี่ยจอนชอบ
คือแบบชีวิตจริงทำไม่ได้ก็เลยมาตัดต่ออะไรแบบนี้
ตัวมึงใหญ่ขึ้นไหม
เราไปตาม
กูว่างั้นแหละ
อะไรเนี่ยหายตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
อ่าเราเราบัญชีได้
ให้ระวังคนกรี๊ดนะเธอ เอาปีที่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
กรี๊ดเต็มสนามบอลเลย
ไอ้น้องปอนน้องปอนลองย้อนไปดูคลิปแรกๆของของของห้องนี้นะแล้วก็เอามุมเนี้ยมาเปรียบเทียบให้พี่ทีพี่อยากเห็นมากเลยว่ามุมเนี้ยตอนนั้นกับตอนเนี้ยมันคือยังไง เนี่ยไอ้มุมเนี้ยเห็นไหม
เหี้ย
เห็น tower ไหมผมวันนี้หลังกัน
ได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมกดไม่ได้
เนี่ย tower tower มันเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะพูดถึงพี่อยากเห็นพี่อยากเห็นภาพแรกๆอ่ะว่ามันมันมันมีแค่ไหนตอนแรกๆอ่ะ
ไม่ได้ ต้องแบบช่วงปีสองอะ
อ่าปีสองปีสองที่คิงเริ่ม
ช่วงแบบปีสองเพิ่งเข้าห้องอะเข้าเคฟครั้งแรกอะเออต้องอันนั้นอะต้องคลิปนั้นเลย
เออเริ่ม เริ่มเอารองเท้าเข้ามาครั้งแรก
ตั้งแต่ยังไม่มีเพย์สี่อะตั้งแต่ที่มึงชวนกูไปซื้อของเลยอยู่มึงก็เฮ้ยของมันต้องมีแล้วก็ซื้อเพย์สี่เลย
นี่
ช่วงนั้นแหละไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วทุกวันนี้ยังยุขึ้นอยู่ไหมเนี่ย
เอาดิเอาอะไรอะ อยากให้กูมีอะไรกันอยากให้กูมีอะไรกัน
มีเมีย
มีห้า มีเวลาเริ่มมาแล้ว
ปูนี่ปีปีปี ทำงานกลุ่มนะทำงานกลุ่มทำงานกลุ่ม
เอ่อฉีดนะ แจ้ง
งานกลุ่มนะงานกลุ่มงานกลุ่ม
งั้นกลุ่มงั้นกลุ่ม
งานกลุ่มมางานกลุ่ม
งานกลุ่มทำคนเดียว
โอ้โห ดู TikTok ดู TikTok อีกอะ โคตรแตกต่างไงไอ้เหี้ย
We pass the game now. Go, daddy, go. Now pass it to my bro, let's go.
เยี่ยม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 นั่งด้วยกันเนี่ยนั่งด้วยกันเปล่าฟังด้วยกันเปล่าไอ้นั่งนี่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 เออนั่งนั่งเยี่ยกูครับแค้นใจชิบหายเรื่องนี้เยี่ยไม่เล่าไม่ได้เยี่ยกูเล่าเล่าให้ไอ้อาร์ตฟังไปแล้วไอ้อาร์ตโหขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ยฟังกูดิฟังมึงฟังกูก่อนฟังกูก่อน
ทุกคนนะ
นั่ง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 ฟังนั่งฟังนั่งฟังฟังด้วยกันมาฟังด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งกล้องนะเดี๋ยวกูตั้งกล้องนะ
ฟังเลยฟังเลยทุกคนมานะตรงนี้นั่งนี่ไอ้กันมึงมานั่งนี่ไอ้กันกดถ่ายไว้กดถ่ายไว้
ขาดชาบูขาดชาบู
ถ่ายนะ มึงมานั่งนี่มานั่งนี่ต้องฟังเรื่องนี้ต้อง
อ๋ออันนี้ที่หันก็คือมันบังใช่ไหม
มึงมึงตั้งใจ ตั้งใจฟังกูมึงตั้งใจฟังกู
กูลง เออไอ้คิงห้องมีน้ำเปล่ากินไหม
ตอนนั้นก็ เฮ้ยเชี่ยมึงฟังกูดิมึงฟังกูมึงเรียน marketing กันได้ไหมมึงเรียน marketing ไหม
ใช่ใช่
มึงรู้จักการ pitch งานใช่ไหม
อ่า
pitch งาน มึงรู้จักการ pitch งานใช่ไหมกูไป pitch งานได้เมื่อวานนะมันคือมันคือหนึ่งในวิชาของ marketing
อืม
จำชื่อเต็มๆไม่ได้แต่มันคือ marketing ของ produce
อ่า
อ่าคือคุณต้องเรียน produce แล้วทีนี้เขาก็ให้งานมาเออว่าต้องไป pitch งานที่ที่ที่อาจารย์ทำงานอยู่เท่านั้นนะเพื่อเป็นการแบบว่าให้อินให้นักเรียนอินมึงเข้าใจกูไหมมึงเข้าใจกูใช่ไหมให้นักเรียนอินอินว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะแบบประสบการณ์จริงอะไรเงี้ยคือแบบต้องไปตรงเวลานะไปอะไรอย่างงี้พากูคิดแอปวอลคือแอปวอลไหม
อ่า
พวกคุณทั้งสองทีม present พร้อมกันอีกรอบหนึ่งในงาน Startup Thailand ที่จะถึงนี้ แล้วจะมีเพียงแอปเดียวเท่านั้นนะ ที่จะได้ทุนจากผมอะ
กูแบบเฮียคิดมาแล้วชิบหายแล้วเฮียต้องแบบตรงเวลาแน่ๆเลยนี่วัน present จริงๆคือเมื่อวานเหตุการณ์มันขึ้นเมื่อวานเลยคือนัดบ่ายสองทีแรกนัดสิบเอ็ดโมงอาจารย์บอกบ่ายสองได้ไหมอะไรเงี้ยอ้าวเฮียอาจารย์ไม่ว่างแหละอาจารย์คงงานเยอะเพราะว่าอาจารย์เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดของเอ็นพิเจอร์นี่พูดไปปุ๊บรู้มีคนเดียว <laughs> โทษนะครับอาจารย์อาจารย์มีสไตล์มากกูพูดอย่างนี้นะอาจารย์เป็นคนมีสไตล์แล้วเป็นติดหนึ่งในใจกูตั้งแต่ที่กูเรียนมาสามปีกูจำคนนี้ไม่ลืมกูพูดเลย
ชมก่อนด่าทีหลัง
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าเลยอาจารย์ผมไม่ได้ด่าอาจารย์เลยอาจารย์ฟัง
เอ้ยเสื้อสุพีมโอริโออ่ะ
มึงฟังกูสิมึงฟังกูฟังกูก่อน
เฮ้ยกางเกงสวยน่ะ
เออเออใช่แต่แต่ฟังกูก่อนนี่ทีนี้ไอ้เหี้ยถึงเมื่อวานใช่ไหมตื่นมาปุ๊บเนี่ยนัดบ่ายสองใช่ไหมไอเราไอ้เหี้ยตื่นเที่ยงไอ้เหี้ยทันไหมเนี่ยทันคือเราต้องไปประมาณบ่ายโมงนัดบ่ายสองก็ต้องถึงบ่ายครึ่งใช่ไหม
อืม อ่า
เมเจอร์รัชโยธินอยู่นู่นอ่ะอยู่นู่นอ่ะคือจากนี่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงบวกรถติดอีกอะไรก็พุ่งเผื่อไปชั่วโมงใช่ไหมเที่ยงครึ่งไอ้ที่
อ่า อัดเปล่าวะกล้องอัดเปล่าวะ
อ่ะอยู่อ่ะอยู่อ่ะอยู่เที่ยงแล้วไอ้เหี้ยเที่ยงแล้วยังไม่ได้ไปโอ้ยเหี้ยตื่นมาขี้เลยต้องมาขี้มึงขี้ไหม
อ่า ไม่
อ้าวไม่ขี้กันก่อนเหรอ
เป็นปีแล้วเนี่ยไม่ได้ขี้เลย
โอ้ยเหี้ยโห
เจ๊
ตื่นมามึงขี้ไหมอ่ะกูถามมึงขี้ไหม
ตื่นมา
สุดยอด
ดูเรียน
ครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยรู้ตัวอีกทีมึงเอาโทรศัพท์เข้าไปมึงเหมือนแบบ
อ่า
มิติมันดูดอะเวลาขี้อยู่มิติมันดูดไอ้เหี้ยครึ่งชั่วโมงแล้วเที่ยงครึ่งแล้วไอ้เหี้ยแล้วทีเนี้ยกูไม่ได้ขับรถไปเองไง
ตัวดีเลย อ่า
กูต้องไปนั่งกับไอ้คอปทีนี้กูต้องไปหาไอ้คอปจังหวะนี้ไอ้เหี้ยจังหวะอะไรไม่ทันแล้วไอ้สัสไอ้คอปโทรมามันอยู่ไหนแล้วเพื่อนอ๋อขี้อยู่แป๊บนึงเว้ยเหี้ยกูอยู่ฟิลเดี๋ยวอ่ะกูต้องไปฟิลทีนี้กูรู้กูรู้ตำแหน่งแล้วกูต้องไปฟิลนะบ่ายโมงกูถึงปุ๊บไอ้คอปแม่งก็เออกินไก่ไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งสั่ง เค เอฟ ซี เรียบร้อยมันอยู่ เค เอฟ ซี กินไก่ไปมึงฟังมึงตั้งใจฟังนี่มึงอินไหมเนี่ยตามภาพนะภาพภาพตามอยู่นะ ไอ้คอปนั่งกินไก่อิ่มแล้วไอ้เหี้ยไอ้ทัดโทรมาเพื่อนเอาไงดีมีสอง way กูไปหามึงหรือมึงมารับกูเพราะว่าไปกันสามคนไงก็คือต้องมีมีสอง way คือมันจะมาหาหาพวกกูที่ฟิลหรือว่าจะให้กูผ่านทางไปรับมันเพราะมันทางผ่านอยู่แล้วอ่ะทีนี้กูก็บอกมาก็ได้ไอ้เหี้ยได้มากิน เค เอฟ ซี ก่อนไอ้สัตว์มันก็จะมาปุ๊บกูสั่งเขามาให้มันเรียบร้อยปุ๊บจ่ายเงินปั๊บเงินกูกูจ่ายแล้วปั๊บมันโทรบอกแอมเอาเออสั่งกลับบ้านเลยสั่งกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูมารับมารับกูเลยอย่างงี้รีบไอ้เหี้ยพี่ครับพี่ครับเอากลับบ้านครับไอ้คอปก็เดินเอาที่มันยังแดกไม่เสร็จอะไอ้คอปยังแดกไม่เสร็จเหมือนกัน เค เอฟ ซีมันสั่งไม่เสร็จ
เอา ใส่กล่อง
แดกไม่เสร็จมันจะใส่กล่องมันก็บอกเอาเอาวิงแซบสองชิ้นไปใส่กล่องแม่งลืมแม่งลืมวิงแซบสองชิ้นนั้นน่ะแม่งก็ลืมทิ้งไว้นั่นเลยมันก็บ่นไอ้เหี้ยกูกูไม่แดกวิงแซบมึงคิดดูไอ้คอปไม่แดกวิงแซบอ่ะไอ้เหี้ยสองชิ้นอ่ะสปอนเซอร์ เค เอฟ ซี เข้าได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ คือมัน
กูว่าแล้ว
คือมันไม่ได้แดกวิงแซบสองชิ้นแล้วก็ไปไอ้เหี้ยมันก็ไปแบบบ่นเหมือนบ่นบ่นบ่นแล้วไอ้เหี้ยลืมวิงแซบอ่ะเสียดายอะไรเงี้ยบ่นเสียดายแต่จังหวะจะไปเนี่ยออกออกตัวได้ไอ้เหี้ยบ่ายครึ่งไอ้สัตว์บ่ายครึ่งออกตัวไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วดูดูทรงไม่ทันแล้วไอ้ทัดปุ๊บอะไรไปปุ๊บถึงปุ๊บบ่ายสองบ่ายสองแบบบ่ายสองเป๊ะๆเลยอะดูนาฬิกาไอ้เหี้ยแบบเป๊ะๆไอ้เหี้ยทันเพื่อนมึงต้องจอดรถอีกนะไอ้เหี้ยไม่ทันไม่ทันอย่างงี้ไม่ทันก็รีบคือเรารีบสุดฤทธิ์เลยไปจอดรถปุ๊บอะไรปุ๊บลงไปวิ่งตุ๊ดๆๆถึงหน้าไอ้ที่ที่ที่นัดหมายถึงปุ๊บอันนี้คือบ่ายสองประมาณบ่ายสองห้าทีละถึงปุ๊บมีกลุ่มมาก่อนหน้าเอ้าอาจารย์นัดกลุ่มด้วยวะอะไรเงี้ยคิดนัดกลุ่มคือต้องเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยนัด present ภายในตั้งแต่อาทิตย์นี้มั้งอาทิตย์นี้แหละใครจะมา present ก็มาใครว่างก็มานึกออกปะแต่ทุกคนต้องไปทำนะเพราะว่ามันเป็นแบบ final เลยทีนี้เราก็นัดไปวันนี้เพราะว่ามันว่างหลังจากนั้นเราจะไม่ว่างแล้วอ่าก็เลยก็เลยไปกันอ่ามีกลุ่มหนึ่งมาก็ถามว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เที่ยง แม่มึงมาเที่ยงเฮียแล้วทำไมทำไมไม่ได้ present อ๋ออาจารย์อาจารย์บอกว่าก็นัดบ่ายสองแล้วมั้งแต่ว่ามันรีบมาเพราะนั้นมันจองคิวอ๋อก็เลยเข้าใจได้ทีนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งแหละบ่ายสองครึ่งอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาสายจังวะไอ้เหี้ยเริ่มเริ่มไม่ใช่แบบภาพแอปวอร์ที่กูคิดแล้วเริ่มไม่ใช่ที่กูคิดแล้วอันนี้ทีนี้ไอ้กลุ่มนั้นเข้าไป present เดินออกมาประมาณประมาณบ่ายสามอ่ะกูเริ่มชื่นใจเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ต่อแล้วไงบ่ายสามเดินมาไอ้เหี้ยบ่ายสามมึงฟังสิมึงฟังมึงฟังอยู่ฟังก่อน
กูอยู่กูอยู่
นี่มึงมึงตามทันใช่ไหมมึงตามทันใช่ไหมตามทันนะ
ทันอยู่ทันอยู่ ก็คือ
บ่ายสามแม่งเดินออกมาเฮียแม่งทำหน้าแบบจ่อยมาเลยคืออาจารย์ใจดีนะต้องทุกคนต้องเข้าใจนะอาจารย์ใจดีแล้วเป็นคนมีสไตล์นะครับไอ้พวกนั้นแม่งเดินออกมาปุ๊บเฮียหน้าจ่อยมาเลยเฮียสู้ๆมึงสู้ๆสู้สู้สู้เฮียแม่งออกมาแบบโหพวกกูยืนกันแบบไม่ได้มีแค่พวกกูนะมันมีพวกกูสามคนแล้วก็มีอีกสามคนที่ที่อยู่กลุ่มเดียวกูอ่ะมันมันขับรถมามันมาคันคือกลุ่มเดียวกันคือแยกกันมาทีนี้ก็ไปเจอกลุ่มอะไรเงี้ยไอ้เฮียกลุ่มกลุ่มทั้งกลุ่มกูแบบ
อ่า อ่า กลุ่มก่อนหน้ากี่กลุ่ม
กลุ่มเดียว
มึงก็ขยันถามมันจะได้จบไวๆมึงไอ้เหี้ยหน้าที่มึงคือฟังไม่ต้องเสือกถามเอา
มึงก็ตั้งใจฟัง มึงต้องมันต้องถามมันต้องอินด้วย
มึงตอบ ไม่เออ
มึงแล้วมึงรู้ป่าวว่าการ pitch งานที่เนี่ยมันไม่ได้ pitch แบบว่าในห้องเว้ยแบบเปิดห้องเข้าไปแล้วไป pitch งานฉายโปรเจคเตอร์ไม่ใช่
อ่า
กลางออฟฟิศเลยเฮียคือกูไปชะเง้อหน้าดูตรงนั้นคือฝ่ายสำนักงานไม่แน่ใจว่าเป็นแผนกอะไรนะน่าจะเป็น marketing แหละก็อาจารย์ก็เป็นแผนก marketing มั้ง pitch ตรงนั้นทุกคนตรงนั้นนั่งฟังหมดพวกผู้ใหญ่ที่เขาทำงานบ่อยๆอะไรเงี้ยนั่งฟังกันหมดเลยเฮีย ทีนี้กูเข้าไปปุ๊บจะเข้าไปเสียบคอมอ่า เหี้ยจังหวะจะเสียบคอมอันนี้ยังไม่เล่าก่อนหน้านี้ไอ้ทัดเอาโน้ตบุ๊กไปแต่มันเอา Mac ไปเขาย้ำเลยนะว่าให้เตรียมคอมมาเองเตรียมสายมาเองแบบเหมือนไปเตรียม pitching เองไอ้ทัดเอา Mac ไปไอ้กลุ่มก่อนหน้าก็มาถามว่าเออมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไหมที่มันเสียบเข้า Mac ได้เงี้ย Mac ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ หน้าซีดเลยเฮียทัดนั่งหน้าซีดเลยชิบหายแล้วเฮียเอาคอมมาเครื่องเดียวนึกออกไหม present ไม่ได้ยังไงจังหวะนั้นก็ present ไม่ได้ไม่ได้กลับต้องกลับไปเอาของมาใหม่หรือไม่ก็กลับไปเลยแล้วมาวันอื่นเฮียยังไงก็ไม่ได้หน้าซีดเลยแต่กลุ่มก่อนหน้าแม่งใจดีไงแม่งก็ให้ยืมโน้ตบุ๊กเลยให้ยืมเลยอ่ะยืมปุ๊บแล้วก็กลับกันไปเลย
โอเค
ทิ้งโน้ตบุ๊กไว้ให้เลยอ่ะโคตรใจดีการจะ present อาจารย์เดินมาบอกว่า แป๊บหนึ่ง จะบอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา present อ่ะทีนี้กูก็เออแป๊บนึงก็นั่งรอเสียบโน้ตบุ๊กไว้เฮียนั่งเช็คโน้ตบุ๊กแบบไอ้เช็คฟงเช็คไฟล์ใช้ได้นะอะไรอย่างงี้เฮียรอแล้วเตรียมตัวหันไปเจอไอ้โอบไอ้โอบเนี่ยคือเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้และไม่ได้เรียน produce และไม่ได้มีพันธะอะไรเกี่ยวกับการ pitching งานมันมาทำไมกูเลยถามเอ้ยมึงมาทำไมวะมันบอกโครงการหนุกหนังเพื่อนอ้าวหนุกหนังคืออะไรวะอ๋อหนุกหนังคือโครงการที่มองเทพร่วมกับเอ่อเอพิกเจอร์ไปทำแบบหนังอ่ะซึ่งไอ้พวกนี้มาทำตั้งแต่ปีหนึ่งนี่ปีสามไม่เสร็จอีกเหรอวะยังไม่จบอีกเหรออะไรเงี้ยเฮ้ยคือมันมาแล้วก็ถามว่าเออแล้วอันนี้มาทำอะไรอ๋อเขามารอดูงานที่ตัดตัด draft อาจารย์ต้องเข้าไปดู draft งาน draft งานกี่ทีวะเก้าสิบนาทีเพื่อน ชั่วโมงครึ่งไอ้เหี้ยชั่วโมงครึ่งนี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้คุยชั่วโมงครึ่งอาจจะแบบกี่ draft กี่ draft สอง draft มันจะมีคนหนึ่งตัดกับอีกคนหนึ่งตัดนะสอง draft ดูด้วยกัน โอ้ไอ้เหี้ยสามชั่วโมงอ่ะเพื่อนทีแรกกันนึกว่าสามชั่วโมงจริงๆอะไรเงี้ยอาจารย์เดินออกมาพักช่วงเบรกผ่านนั่งคุยกับไอโอไปแล้วชั่วโมงหนึ่งผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนี่คือสี่โมงนะมึงฟังอยู่นะสี่โมงนะไอ้เหี้ยสี่โมงยังไม่ได้พีงานเลยชั่วโมงหนึ่งผ่านไปอาจารย์เดินมาพักเบรกสิบนาทีค่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งอันนี้คือพักเบรกสิบนาทีเขาบอกว่าไม่น่าดูไม่น่าดู draft สองอ่ะเหี้ยชื่นใจชั่วโมงครึ่งไม่ถึงสามชั่วโมงดูนาฬิกาแล้วห้าโมงยังไม่ออกมาเลยเหี้ยแบบโอ้ยเหี้ยไม่ออกมาทีมันโคตรนานมึงฟังกูอยู่ปะเนี่ยมึงฟังกูอยู่เออตั้งใจฟังดิตั้งใจฟังห้าโมงยังไม่ออกมาเลยโอ้ยกูรอมาโคตรเปื่อยสองชั่วโมงคุยกับไอ้โอบกับไอ้ทิวอะไอ้ไอ้เด็กหนังอะตั้งแต่เข้าปีหนึ่งจนกูจบปีสี่แล้วคือหมายถึงเรื่องราวที่คุยนะกูเข้าปีหนึ่งจนกูจบปีสี่กูจะทำอะไรกูคุยเลยไปจนแบบกูจะเกษียณแล้วอะยังไม่ออกมาเลย
ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
โอ้โหไอ้ที่โคตรเปื่อยอะทีนี้จานเดินออกมาอุ้ย ออกมาแล้วมี story หนึ่งที่แบบกูถ่ายจังหวะพอดีที่กูจะถ่ายว่าแบบประมาณว่าอะไรแบบมันมันถ่ายแบบถ่ายถ่ายวิวแบบรอนานอะไรเช่นประมาณเนี้ยแต่พอกูกดถ่ายปุ๊บอาจารย์เปิดประตูออกมาพอดีหน้ามันนั้น
รอนานรอนาน
มันจะมีอยู่ story หนึ่งมันจะยี่มีมีเดี๋ยวมึงดูมึงดูเดี๋ยวกูขึ้นให้เดี๋ยวกูขึ้นให้นะทุกคนแบบดีใจอาจารย์มาพอดีอ่ะอาจารย์ก็บอกว่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกไปเหมือนเดิมไปสูดอากาศ
อ่า
ออกไปสูดอากาศกลับเข้ามาเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดของหนังต่อไอ้เหี้ยต่ออีกมีต่ออีกไอโอบไอทิวไปคุยแล้วตรงนี้กูว้าเวกูอยู่คนเดียวมึงจำไก่ เค เอฟ ซี ได้ปะระหว่างบนรถอะกูกินมาชิ้นเดียวแล้วทั้งวันกูไม่ได้กินอะไรเลยตื่นตั้งแต่ตื่นเที่ยงนะหกโมงไม่กินอะไรนะ
อ่า
หิวชิบหาย
กูก็ไม่ได้กินอะไรเหมือนกันนะเพิ่งกินเมื่อกี้ไม้
หิว มึงรอก่อนดิมึงรอก่อนเดี๋ยวมึงได้กินอันนี้กูก็เริ่มเริ่มเปื่อยเกินไปไง
โรตีกูเหนียวแล้วตอนเนี้ย
มึงรอมึงรอก่อน
เรื่องนี้มึงเปื่อยแล้วอันนี้เหนียวแล้ว
คือตอนอ่ะทีนี้ต่อกูเปื่อยแล้วไอ้เหี้ยไปนั่งคุยไอ้โอบไอ้โอบไม่เหี้ยมึงว่าเขาได้ present เมื่อไหร่จังหวะจังหวะไอ้โอบหกโมงมั้งไอ้เหี้ยหกโมงมั้งห้าโมงครึ่งแล้วไง หกโมงยังไม่ออกมาเหี้ยแบบโหกูนอนมันจะมี story หนึ่งที่กูนอนแบบกูไม่ไหวแล้วกูหน้าทิ่มแบบหน้ากูทิ่มโซฟาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเล่นโทรศัพท์อ่ะคือกูเปื่อยแบบเปื่อยแบบเปื่อยมากๆแล้วอ่ะทีนี้อาจารย์เปิดเปิดประตูมาแกรกออกมาหกโมงสิบ ออกมาแล้วรอบนี้แหละกูได้ present ละอาจารย์แบบเอ้า ยังรออยู่เหรอ มา present อ่ะทีเนี้ยกูว่า present งาน มึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อน
มึงเคยกินข้าวดูหนังไหม
เคยอ่ะ
เนี่ย feel เดียวกัน
อ่าอ่า
อันนี้กินข้าวฟังวิทยุ
มีเหตุผลมีเหตุผลทีนี้เริ่ม pitch งานเริ่มแบบเริ่มคุยเริ่มปกติอ่ะอันนี้แต่ดูทรงอาจารย์น่าจะอ้องอยู่เหมือนกันเพราะว่าผ่านมาเยอะพูดอะไรอืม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  อืมแต่แล้วมันจะมีหลายๆจุดที่เรายังพลาดอยู่เขาก็แนะนำมาเขาคุยกับเราดีๆเออเขาก็แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ดีนะอันนี้เออโอเคนะอันนี้ก็อะไรเงี้ยเขาแนะนำเราจบ pitching งานยี่สิบนาที
รอ
สี่ชั่วโมง
ว้าว
กูเรียกมาทำไมเสร็จปุ๊บกลับขับรถกลับจังหวะกลับมาปุ๊บไอ้ทัดอยู่เมืองเอกเมืองเอกมีร้านเหล้าเยอะไอ้คอปแม่งไม่ยอมส่งหน้าปากซอยไอ้คอปแม่งขับรถเข้าไปขับรถเข้าไปซอยทัดถึงในซอยโคตรลึกลึกชิบหายจังหวะข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าคือหอทัดแล้วนะจอดส่งหน้าปากซอยคือได้แต่ถึงแล้วปุ๊บเลี้ยวปั๊บเข้าร้านเหล้า
เท่
เลี้ยวปุ๊บเข้าซอยร้านเหล้าไอ้ทัดไอ้คอปอุ้ยหูหู อุ้ยอุ้ย
แล้วมึงไง
เฮ้ยกูก็นั่งอุ้ย อุ้ยอุ้ยจนไปวนรอบนึงที่จริงมันควรจะลงแต่รอบแรกจบนะมันวนอีกรอบนึงเย็ดแม่มันวนสองรอบจนอีกรอบนึงกูเจอคนรู้จักแล้วชื่อน้องฟ้าอันนี้น้องฟ้ากูรู้จักมึงก็รู้จักทุกคนรู้จัก
อ่าน้องฟ้า
เออกูรู้จักไม่ไม่มึงไปเจอที่ไหน
เคยเคยเจอกัน น้องน้องฟ้าเคยออกหอรมอด้วย
มึงเจอใคร
น้องฟ้า
ฟ้าที่อยู่แอมแปร์
ฟ้าไหน
ฟ้านั้นน่ะเจอน้องฟ้าจังหวะสวนกลับมาน้องฟ้าอยู่หน้าฟิปมึงฟังสิมึงฟังมึง
เจอคนเดียวเปล่า
น้องฟ้าอยู่หน้าเลยนะ
ฟังกูก่อน หน้าฟิป
เฮ้ยเฮียผมชอบว่ะคล้องจ้องกันดี
น้องฟ้าอยู่นะพี่
น้องฟ้าอยู่หน้าฟิปอ่ะนี้น้องฟ้านั่งจังหวะนี้กูก็เปิดกระจกนึกภาพรถไอ้คอปรถไอ้คอปแม่งเป็นรถที่แบบขนบรรทุกของทำงานเยอะมากเก่ามาก
อืม
เออก็
ด้วยที่นั่งนั่งได้ข้างหลังได้ทั้งสามคนใช่ไหมนั่งคนเดียวกูนั่งอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้คือนั่งนั่งอย่างเงี้ยจริงๆกูนั่งอย่างเงี้ยนั่งเบียดเลยของแม่งแน่นจัดเลยอะไม่เป็นไรนี่ช่างมันเปิดกระจกตึ๊ดตื้อกระจกลงมาสุดกระจกลงมาสุดฟ้า ฟ้า ฟ้าไม่หัน
เออ
ทุกคนหันหมดยกเว้นฟ้า ป้าหมาล่าหันป้าหมูปิ้งหันคนที่นั่งกินบงกินเบียร์นั้นหันฟ้าไม่หัน กูว่าไอ้เหี้ยไปรถแม่งไปแล้วไงไหลไปแล้วเอากระจกขึ้นกระจกขึ้นมาครึ่งหนึ่งกระจกขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วไอ้ท่านอะมันเฮ้ยเพื่อนปกติไอ้รถไอ้คอปกระจกมันชอบเลื่อนเอาไม่ขึ้นนะเว้ย พูดจบปุ๊บขึ้นครึ่งหนึ่งปุ๊บหยุดเลยไอ้เหี้ยโคตรซิทคอมอ่ะพอไม่พูดเสร็จกระจกแม่งหยุดอ่ะไอ้เหี้ยหยุดปุ๊บแล้วโอ้ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ไอ้ทักไอ้คอปก็หืมหืมนั่นอยู่หืมคนนี้หุยน่ารักมากเลยเหี้ย เสียงมันเล็ดลอดออกไปแล้วไอ้เหี้ยกระจกหลังนี่แหละมันตัวรอดเลยเสียงออกไปหน้าพวกมันไม่เห็นหรอกมันเห็นหน้ากูไอ้เหี้ยทุกอย่างคือหน้ากูคนแม่งผ่านไปผ่านมาแบบไอ้พวกเหี้ยหูหูแล้วคนแม่งมองแบบ แล้วกูแบบวิ่ กระจกก็แก๊กแก๊กแก๊กไม่ขึ้นสักทีสัตว์เอ้ยโคตรเซ็งไงเหี้ยกูอยากคุยกับมันนะแต่ทำไม่ได้ไงจังหวะนั้นคือทำไม่ได้ขับรถส่งไอ้ทัศน์กลับไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้คือไม่มีอะไรแล้วกระจกแม่งยังไม่ขึ้นเลยจนกูจะถึงบ้านหน้าปากซอยแล้วกูแก๊กแก๊กแก๊กขึ้นแล้วแอดขึ้นติดโอ้ยชื่นใจสัตว์อ่ะหมดอันนี้คือหมดแล้วนะจบแล้วไป ยังไงดิ
ไปทำงานต่อ
จบแล้ว ได้ทำงานทีเว้ย
มาแล้ว ผลิตภัณฑ์ของเขามีอะไรบ้างพี่ก็
ไงอินนะดิเฮีย
คิดดูเรื่องมันยาวขนาดไหน เรื่องยาวสัตว์มึงดูเพื่อนดิ
เจ๊เจ๊เขาแนะนำว่าร้านเนี้ยเรา
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้นะครับกลุ่มการทำงานของเพื่อนของเราก็เป็นแบบอารมณ์แบบนี้อันนี้คือของสาขาอื่นนะ
เหี้ยโคตรช่ำวะเหี้ยช่ำสัตว์
ไม่ใช่เอก produce นะครับของ produce ผมเล่าไปเมื่อกี้แล้วนะ เรื่องราวประมาณยี่สิบนาทีอะจากสี่ชั่วโมงอะกูย่อมาเหลือยี่สิบนาทีอะกูว่าแป๊บเดียวนะนะ
เปิดไฟเปิดไฟ
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
คำว่ารักของฉันถึงเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุข
ก็ประมาณนี้ครับเรื่องราวขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับ
และงานกูก็ยังไม่เสร็จ
ใครชอบก็ไปติดตามงานชิงนะครับ ชอบก็ไปเจอกันคลิปต่อไปเจอกันนะครับ
ดิดนิ้วดิดนิ้ว
อ๋อโดนตดกู